สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินเล่าข่าวกันอีกครั้งนะครับวันนี้วันพฤหัสที่ สิบเจ็ด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เรามีข่าวการเปิดตัวผู้จัดการทีมชาติอังกฤษอย่างเป็นทางการมาฝากกันและยังมีข่าวอัปเดตอาการบาดเจ็บของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมอาร์เซนอลมาฝากกันอีกด้วยแต่ก่อนอื่นเราไปดูผลบอลที่ลงเล่นกันเมื่อวานนี้กันก่อนเมื่อวานนี้มีฟุตบอลทีมชาติลงเล่นกันสองรายการฟุตบอลคอนคาเคฟเนชั่นลีกและฟุตบอลอุ่นเครื่องระดับทีมชาติซึ่งเพื่อนๆสามารถดูผลการแข่งขันได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับแล้วผมก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า วันนี้เราไปเริ่มข่าวกันที่ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษกันก่อนเมื่อวานนี้สมาคมฟุตบอลทีมชาติอังกฤษได้เปิดตัวโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนใหม่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วทูเคิลได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่คุมทีมชาติอังกฤษจนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบหก และจะได้รับค่าเหนื่อยประมาณ ห้า ล้านปอนด์ต่อปีนอกจากนี้เขายังพาแบร์รี่ผู้ช่วยของเขาตอนที่ทูเคิลยังคุมทีมเสือใต้ให้เข้ามาเป็นผู้ช่วยต่อในทีมชาติอังกฤษด้วยทั้งนี้ทั้งโทมัสทูเคิลพร้อมทีมงานจะเริ่มงานของเขาในวันที่ หนึ่ง เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า และถึงแม้ว่าโทมัสทูเคิลจะยังมีสัญญาอยู่กับทีมเสือใต้แต่ทีมเสือใต้ได้อนุญาตให้ทูเคิลเข้าไปรับงานกับทีมชาติอังกฤษได้โดยที่สมาคมฟุตบอลอังกฤษไม่ต้องเสียค่าชดเชยให้กับทีมเสือใต้เพราะทางทีมบาเยิร์นต้องการลดค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าเหนื่อยของทูเคิลและทีมงานของเขาลง ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม liverpool สื่อมาก้าได้รายงานว่าทีม liverpool เริ่มทำใจยอมรับแล้วว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมหงแดงและนักเตะจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์หน้าหรือทีมชุดขาวอาจจะมีการยื่นขอเสนอซื้อตัวนักเตะในตลาดเดือนมกราคมนี้เลยแต่ถ้ากรณีที่ทีมชุดขาวไม่สามารถคว้าตัวเทรนต์มาร่วมทีมได้พวกเขาก็จะหันไปคว้าตัวเจเรมี่ฟริมปรงนักเตะแบ็คขวาของทีมเลเวอร์คูเซนให้เข้ามาร่วมทีมแทนแต่ทางด้านฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าทีมชุดขาวกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเทรนต์อาร์โนลด์อยู่พวกเขาจะมีการติดต่อขอคว้าตัวเทรนต์ก็ต่อเมื่อเทรนต์จะไม่ยอมต่อสัญญากับทีมหงแดงแล้วเท่านั้นซึ่งทางส่วนตัวของนักเตะแล้วเขายังให้ความสำคัญกับทีมหงแดงก่อนทีมชุดขาว ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าเป็นข่าวอัปเดตนักเตะบาดเจ็บของทีมเรือใบสีฟ้าสื่อ Evening Standard ได้รายงานว่าเป็นความโชคดีที่นักเตะของทีมเรือใบสีฟ้าที่ไม่มีนักเตะบาดเจ็บกลับมาจากทีมชาติในครั้งล่าสุดนี้แต่พวกเขายังมีนักเตะที่ยังเจ็บอยู่สี่คนนักเตะรายแรกคือเควินเดอบรอยนักเตะมิดฟิลด์ของทีมเรือใบสีฟ้าซึ่งได้รับการคาดหมายว่าเขาจะกลับมาในวันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคมในเกมที่จะพบกับทีมวูฟแฮมตันนักเตะรายที่สองคือนาธานอาเก้นักเตะกองหลังของทีมเรือใบสีฟ้าเขาได้รับอาการบาดเจ็บตั้งแต่วันที่ สิบ เดือนกันยายนซึ่งได้มีการคาดการณ์กันว่า นักเตะจะกลับมาได้ในวันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคม ในนัดที่จะเจอกับทีมวูฟแฮมตันเช่นกัน นักเตะรายที่สามคือ ออสการ์ บ๊อบ นักเตะตัวรุกของทีมเรือใบสีฟ้า เขาได้รับอาการบาดเจ็บก่อนที่จะเริ่มฤดูกาล และได้รับการคาดหมายว่า เขาจะกลับมาได้ในเดือนธันวาคม นักเตะคนสุดท้ายคือโรดรีนักเตะมิดฟิลด์ของทีมเรือใบสีฟ้า เขาได้รับการคาดหมายว่า เขาจะกลับมาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมอาร์เซนอล เป็นข่าวอัปเดตอาการบาดเจ็บของทีมเช่นกัน สื่อ Evening Standard ได้มีการรายงานอัปเดตนักเตะทีมปืนใหญ่ที่ได้รับอาการบาดเจ็บถึง สิบเอ็ด คนด้วยกัน นักเตะรายแรกคือบูกาโยซาก้านักเตะปีกขวาของทีมปืนใหญ่ เขาได้รับอาการบาดเจ็บมาจากทีมชาติ เขาได้รับการคาดการณ์กันว่า เขาจะกลับมาได้ในวันที่ สิบเก้า เดือนตุลาคม ในนัดที่จะเจอกับทีมบอร์นมัธ นักเตะรายที่สองคือกาเบรียล มาติเนลลี่ เขาก็ได้รับอาการบาดเจ็บมาจากทีมชาติ และยังไม่ทราบถึงระยะเวลาในการพักรักษาตัว นักเตะรายที่สามคือไคฮาวเวิร์ดนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุก เขาได้รับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า จนต้องถอนตัวออกจากทีมชาติเยอรมัน เขาได้รับการคาดการณ์กันว่า เขาจะกลับมาในวันที่ สิบเก้า เดือนตุลาคมในเกมที่เจอกับทีมบอร์นมัธเช่นกัน นักเตะรายที่สี่คือมาติน โอเดกาดนักเตะมิดฟิลด์ทีมปืนใหญ่ เขาได้รับบาดเจ็บในเกมทีมชาติตั้งแต่เดือนที่ผ่านมา เขาได้รับการคาดการณ์กันว่า เขาจะกลับมาในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน นักเตะรายที่ห้าคือ ทาเคฮิโร่ โทมิยาสุนักเตะแบ็คขวา เขาได้รับบาดเจ็บเมื่อช่วงต้นฤดูกาล และยังไม่ทราบวันเวลาที่จะกลับมา นักเตะรายที่หกคือ โทมัส ปาเตนักเตะมิดฟิลด์ เขาไม่ได้รับอาการบาดเจ็บแต่เขาป่วย มีการคาดการณ์กันว่า เขาจะกลับมาในวันที่ สิบเก้า เดือนตุลาคม ในนัดที่จะเจอกับทีมบอร์นมัธ นักเตะรายที่เจ็ดคือ เบนไวท์นักเตะกองหลัง เขาได้รับบาดเจ็บเมื่อเดือนที่แล้ว และเขาน่าจะกลับมาในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมในเกมที่จะเจอกับทีมบอร์นมัธ ส่วนจูเลียนทิมเบอร์และโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก ทั้งสองคนนี้น่าจะกลับมาในวันที่ สิบเก้า เดือนตุลาคม ในนัดที่จะเจอกับทีมบอร์นมัธเช่นกัน นักเตะรายที่สิบคือเนโต้ผู้รักษาประตู เขาน่าจะกลับมาในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคม นักเตะคนสุดท้ายคือคีแรน ทริปเปียร์นักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้าย เขาได้รับอาการบาดเจ็บแฮมสตริงในเกมทีมชาติ และยังไม่ทราบวันเวลาที่จะกลับมา เป็นยังไงบ้างครับ กับข่าวที่เรานำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ